สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามาดูวิธีการพันยาสูบแบบบ้านๆ นะครับ นี่ นั่นไง เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ทาด้วยน้ำข้าวเหนียวนะครับ ก็เหมือนน้ำแป้งเปียกนะครับ มันจะมีความเหนียวๆ นิดนึงนะครับ ม้วนที่สองอย่างเร็วเลยนะครับ อย่างเร็ว เอาเร็ว เร็วๆ เอาเร็วเร็วเร็ว ฮึบ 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 โย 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 เออ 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 นะ ใส่มวนยาสูบแล้วก็ม้วนกดทับไว้นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ตองตับนะครับ แล้วก็ม้วนพันเข้าไป เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ทาด้วยแป้งเปียกนะครับ อันนี้วิธีการทำแบบวิถีชาวบ้านนะครับ อันนี้ไม่ได้ทำเพื่อสูบแต่อย่างใดนะครับ เราจะทำเพื่อไปใส่ห่อข้าวนะครับ หรือห่อคำหมากคำพลูที่ใช้ในการไหว้พระไหว้เจ้าที่ไหว้บรรพบุรุษต่างๆ นะครับ